ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเราเหมือนเดิมครับที่เรียกว่าคลิปนี้มีข่าวดีออกมาเยอะมากถึงขั้นตอกฝาโลงเขมรได้เลยที่ตะลึง29ชาติครับตาสว่างตอบรับไทยเราพร้อมกับสหรัฐอเมริกานั้นมอบเงินช่วยเหลือกว่า 3,000 ล้านบาทซึ่งกรณีนี้ฮุนเซนเนี่ยอาจจะน้ำลายไหลเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นเงินที่หลายๆชาตินะระดมกันให้กับเขมรเนี่ยก็ยังไม่เท่าไทยเราซึ่งก็ยังรวมถึงกองทัพไทยเราครับเด็ดขาดปิดตายกว่า1ปียกระดับ5ข้อตลอดแนวชายแดน798กิโลเมตรนะครับงานนี้เขมรพังยับแน่นอนขณะเดียวกันเราก็ได้ความน่าเชื่อถือกลับมาด้วยก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆกับคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยทูตต่างประเทศเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามกับฝั่งไทยเราที่เสนอความจริงแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆชาติจากต่างประเทศครับก็เริ่มตาสว่างกันมากขึ้นหลังจากล่าสุดผู้บัญชาการกองทัพอากาศของเราครับมีการพบปะ 29 ผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศนะและก็มีการชี้แจงว่าปฏิบัติการทางอากาศของไทยเราเนี่ยเป็นไปอย่างมืออาชีพซึ่งเป็นการแถลงเหตุการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับให้แก่ผู้ช่วยทูตทหารต่างชาติประจำประเทศไทยนะครับทั้งหมด 29 คนนะจาก 22 ประเทศเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อปฏิบัติการทางทหารของฝั่งไทยเราด้วยโดยเฉพาะการใช้เครื่องบินรบโจมตีฝั่งของเขมรเองโดยฝั่งกองทัพอากาศไทยเราครับมีการยืนยันออกมาว่าปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพไทยนั้นเกิดขึ้นจากการถูกละเมิดดินแดนซึ่งก็นำไปสู่การปฏิบัติการทางทหารครับเพื่อปกป้องอธิปไตยและลดความสูญเสียประชาชนในพื้นที่ของฝั่งไทยเราเองแล้วก็ยืนยันนะครับว่าปฏิบัติการทางอากาศของไทยเรานั้นมีความเป็นมืออาชีพครับและก็เป็นไปด้วยความยับยั้งชั่งใจอย่างสูงซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางการป้องกันตัวเองและกฎหมายระหว่างประเทศโดยเน้นเฉพาะการโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นเพื่อที่จะให้เขมรนั้นหมดศักยภาพและปฏิบัติด้วยความระมัดระวังครับใช้ความแม่นยำที่สูงเพื่อให้เกิดผลกระทบเนี่ยน้อยที่สุดต่อพลเรือนของฝั่งเขมรเองอันนี้ก็เป็นการชี้แจงของฝั่งไทยเราไม่ได้มีการชี้แจงเพียงแค่คำพูดอย่างเดียวครับคือเราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนนะว่าเราเล็งไว้ตรงไหนมันก็ลงตรงนั้นนะครับแทบจะไม่ได้มีความเสียหายกับพลเรือนของเขมรเลยแล้วก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งว่าแม้ขณะนี้เนี่ยกองทัพอากาศครับยังคงดำรงความพร้อมในการปฏิบัติอยู่หากเกิดความตึงเครียดใดๆก็ตามแต่ว่าสิ่งที่พีคที่สุดของการแถลงการนี้นะครับก็บอกว่าเหตุปะทะแนวชายแดนรอบที่แล้วเนี่ย20 วันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับมีการใช้อาวุธทางอากาศและการทิ้งระเบิดในระดับความรุนแรงเนี่ยมากกว่าการปะทะรอบแรกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึง3เท่าด้วยกันนี่เป็นการสะท้อนถึงการยกระดับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างมีนัยสำคัญจริงๆอันนี้ก็เป็นการแถลงชี้แจงออกมาครับให้กับผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศเนี่ยทั้งหมด 22 ชาติ 29 คนพอได้ฟังแบบนี้แล้วโอ้โหหนักหนาเหลือเกินนะครับคือเราใช้ปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยมากกว่ารอบที่แล้วเดือนกรกฎาคมถึง3เท่ารอบนั้นว่าหนักแล้วเขมรสูญเสียหนักแล้วครับแต่ว่ารอบนี้หนักกว่าเดิมอีกนะครับคือไม่แปลกใจเลยที่เขมรจะสูญเสียแนวรบให้กับเราเนี่ย35 แนวรบแล้วเรายึดมาได้เนี่ยมากกว่า 12,000 ตารางกิโลเมตรคือหมดข้อสงสัยทันทีครับเพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็มเขมรเหลือเกินขณะที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงมาตรการเด็ดขาดของไทยเรากันบ้างที่เพิ่งอัปเดตกันมาครับก็คือมีการออกห้ามาตรการเด็ดขาดคุมพื้นที่แผ่นดินไทยของเราบริเวณแนวชายแดนหลังจากที่ยึดมาได้จากเขมรแล้วครับเราจะคงกำลังไว้อย่างน้อยเนี่ย1ปีถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะอยู่ในการควบคุมของไทยเราก็ตามครับแต่ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจเขมรได้เลยโดยก็เป็นทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝั่งไทยเราครับที่ออกมากล่าวว่าได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชายแดนช่องบกช่องอันม้าในจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้รับรายงานในพื้นที่ว่าสถานการณ์เนี่ยอยู่ในการควบคุมของฝั่งไทยเรานะซึ่งก็คาดว่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่เราก็ไว้วางใจเขมรไม่ได้ทางกองทัพไทยเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติการทุกเวลาเลยโดยยังยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้รับฟังจากทุกหน่วยรายงานครับท่าทีกำลังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรเนี่ยเราก็รู้ความเคลื่อนไหวเกือบทั้งหมดซึ่งก็มีการกล่าวออกมาเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการยึดภูมิประเทศก็ว่ายากแล้วแต่ว่าการรักษาเนี่ยมันยากยิ่งกว่าเพราะเขมรจะมาไม้ไหนเรายังไม่รู้เลยนะครับจะมาไม้แบบชาวบ้านหรือเปล่าจะมาไม้แบบหาของป่ารุกพื้นที่เข้ามาเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เรายังไว้ใจเขมรไม่ได้เพราะฉะนั้นทางกระทรวงกลาโหมครับก็ได้มีการออกมาตรการ5ข้อสำคัญเลยก็คือข้อแรกครับจะคงกำลังพลไว้อย่างน้อยเนี่ย1ปีจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจริงๆนะครับแต่ว่าแนวชายแดน798กิโลเมตรนั้นเนี่ยเราจะคงกำลังทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะดังนั้นพื้นที่ไหนถ้าเกิดว่าต้องคงกำลังไว้มันมีความตึงเครียดมันมีความอ่อนไหวเนี่ยอันนั้นเราก็คงต้องอยู่เอาไว้นะครับส่วนพื้นที่ไหนไม่มีเนี่ยอันนี้ดูเหมือนยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่กับข้อนี้ของการคงกำลังนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่2ครับในบางพื้นที่เราจะทำรั้วอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนี่ยติดเพื่อเฝ้าดูเขมรด้วยส่วนข้อที่3ก็คือบางพื้นที่ครับเราสามารถทำรั้วได้แล้วก็ต้องทำรั้วเลยและข้อที่4เนี่ยบางพื้นที่ครับที่คุยกับกระทรวงทรัพยากรอาจจะขอพื้นที่นั้นครับให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกเข้าไปทำกินเพราะว่าทหารผ่านศึกเนี่ยจะมีจิตวิญญาณความเป็นทหารในการช่วยดูแลพื้นที่เอาไว้อยู่นี่เห็นด้วยจริงๆนะครับก็คือเราจะปล่อยพื้นที่ว่างไม่ได้เลยเพราะว่าเขมรถ้าเกิดว่างปั๊บเนี่ยเชี่ยวชาญป่าอยู่แล้วสำหรับเขมรนะก็จะคอยมาทำฐานบ้างทำอะไรบ้างขุดคูเรตบ้างเนี่ยอันนั้นมันน่ากังวลส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่5ข้อสุดท้ายครับเราอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะอย่างเช่นบริเวณช่องอันม้าเนี่ยวิวสวยมากนะครับก็มีการแจ้งกับรัฐบาลเนื่องจากต้องของงบประมาณมาทำส่วนนี้ด้วยนี่ก็เป็นข้อเสนอของฝั่งไทยเราครับที่จะรักษาที่มั่นรักษาดินแดนที่เรายึดมาจากฝั่งเขมรเป็นสิ่งที่เรายึดคืนมาได้เพราะหลายพื้นที่เนี่ยเขมรยึดครองมากว่า50ปีคือรอบหนึ่งของคนได้เลยนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนมาถึงรุ่นลูกเนี่ยถือว่ามีความยาวนานมากๆเอาละเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับขณะเดียวกัน4เหล่าทัพของไทยครับไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยเรากองทัพบกกองทัพเรือ หรือแม้แต่กองทัพอากาศเนี่ยก็มีการเสนอแผนออกมาครับกับการรับมือกับเขมรระยะยาวแนวเขตชายแดนโดยไล่เลียงมาจากกองบัญชาการกองทัพไทยเราก่อนนะครับก็บอกว่าจะดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับเพื่อที่จะสร้างความครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดและเราเนี่ยจะวางกำลังใหม่ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมพร้อมจะประชุมจัดตั้งคณะทำงานพิสูจน์ทราบในวันที่ 13 มกราคม 2569 นี้ส่วนกองทัพบกเองครับก็ได้มีการบอกว่าจะใช้แนวคิดนะในการทำสงครามระบบไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยมากขึ้นเพื่อรับมือกับเขมรระยะยาวซึ่งก็มีการเสนอปรับโครงการนะครับทั้งอัตราการฝึกการเตรียมพร้อมกำลังพลยุทโธปกรณ์เพื่อเสริมสร้างมิติการรบรูปแบบใหม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นส่วนฝั่งกองทัพเรือนะครับก็จะมีการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพเรือเองรองรับภัยคุกคามในอนาคตครับก็มีการเสนอแนวคิดนะในการพัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์การควบคุมบังคับบัญชากำลังพลครับเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ผ่านมาที่กองทัพเรือเนี่ยถือว่าเด็ดขาดมากๆกับการยึดพื้นที่บ้านสามหลังและก็คาสิโนธรรมดาเอาไว้ได้ส่วนฝั่งของกองทัพอากาศครับระยะยาวเนี่ยจะมีแนวทางการวิจัยและก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศมากยิ่งขึ้นโดยจะแบ่งโครงการครับในระดับต่างๆทั้งแดงเขียวเหลืองจะร่วมมือกับทั้งกระทรวงกลาโหมเอ่ยกองทัพอากาศเอ่ยและก็ภาคเอกชนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมานะครับของ4เหล่าทัพไทยเราที่จะรับมือสถานการณ์แนวชายแดนกับเขมรเนี่ยระยะยาวต่อสภากลาโหมงานนี้รองรับเขมรเอาไว้แล้วนะครับมารูปแบบไหนเราก็เจอได้หมดจะไม่ฮุนเซนเนี่ยกระอักกระอ่วนใจได้ยังไงนะครับน่าจะหงายท้องหงายไส้กันเลยทีเดียวขณะเดียวกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่อาจจะทำเอาฮุนเซนเนี่ยน้ำลายไหลเลยก็ได้เพราะล่าสุดสหรัฐอเมริกาครับพีคแล้วพีคอีกก็คือให้งบทางทหารกับไทยเราเนี่ยกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อที่จะเสริมสร้างเสถียรภาพตามแนวชายแดนครับแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ขยายขีดความสามารถหน่วยยานเกราะสไตรเกอร์ของฝั่งไทยเราเรื่องนี้ถือว่าว้าวนะที่มีไม่กี่ชาติให้งบทางทหารของเรามากขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่จริงใจเต็ม 100% ก็ตามแต่ย้ำอีกครั้งว่ามีไม่กี่ชาติจริงๆที่จะมาให้งบทางทหารของไทยเราเยอะขนาดนี้นะครับ 3,000 ล้านนะตีเป็นเงินไทยก็ถือว่าพัฒนาได้เยอะมากแตกต่างจากเขมรนะครับถึงแม้ว่าจีนจะให้ไปประมาณหลายล้านบาทก็ตามประมาณ100ล้านแหละญี่ปุ่นเองอะไรเองก็มีการ support ของฝั่งเขมรเองนะครับในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือว่าการฟื้นฟูทุ่นระเบิดก็ตามสุดท้ายแล้วเรารับก้อนเดียวเยอะกว่าเขมรทั้งปีซึ่งเรื่องราวนี้ครับก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกแหละที่มีการต้อนรับมิสเตอร์ไมคอนจอร์จดีซอมเบรผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาครับที่เป็นฝ่ายกิจการภูมิภาคเอเชียตะวันออกและก็แปซิฟิกซึ่งก็มีการหารือในเรื่องของความร่วมมือทางทหารและก็ความมั่นคงระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริการวมไปถึงสถานการณ์ความขัดแย้งไทยเรากับเขมรด้วยโดยระหว่างการหารือนะครับกองทัพบกของเราเนี่ยก็เปิดไปก่อนเลยว่า เรามีความจริงใจนะในการอยู่ร่วมกับเขมรอย่างสันติและปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพที่เคยลงนามไว้ก่อนหน้านี้ด้วยการใช้กลไกทวิภาคีและก็สร้างความเข้าใจให้กับกัมพูชาครับขณะที่สหรัฐเองพอได้ฟังแล้วก็ขอบคุณไทยที่ยึดมั่นในข้อตกลงนะและเล็งเห็นถึงบทบาทสำคัญของกองทัพบกในการสร้างเสถียรภาพระยะยาวด้วยซึ่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็มีการระบุเหมือนกันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งและก็เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับรวมไปถึงการกล่าวหาไทยเราว่าเป็นผู้รุกรานแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยก็ดูแลเชลยศึก18นายตามหลักมนุษยธรรมแล้วนะครับแล้วก็ดำเนินการปล่อยตัวอย่างเหมาะสมตามหลักสากลคือการที่เราบอกไปแบบนี้เนี่ยเหมือนจะมีความเชื่อใจและก็ความมั่นใจกับไทยเรามากยิ่งขึ้นนะอันนี้ผมคิดเองนะซึ่งก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาครับพอได้หารือกับการยกระดับความร่วมมือกันแล้วเนี่ยก็มีการยืนยันว่าจะสนับสนุนทางการทหารของไทยเราเนี่ยงบประมาณกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,150 ล้านบาทประมาณนี้โดยเป้าหมายก็คือเสริมสร้างเสถียรภาพตามแนวชายแดนและก็แก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์รวมไปถึงสนับสนุนการขยายขีดความสามารถของหน่วยยานเกราะล้อยางของฝั่งไทยเราครับบวกกับการเพิ่มหลักสูตรการศึกษาฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งทั้งไทยเราและก็สหรัฐเนี่ยยังได้เห็นพ้องตรงกันอีกด้วยครับว่าจะมีการฝึกร่วมผสมระหว่างโคบาโกรครับกับบาลานชอซึ่งถือว่าเป็นการฝึกที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ความร่วมมือเพื่อปรามความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นการอัปเดตออกมานะครับเกี่ยวกับเวทีการต่างประเทศอย่างที่ผมบอกนะครับการที่เราได้เงินงบประมาณมากขนาดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฮุนเซนน้ำลายไหลฮุนเซนเนี่ยอยากได้แบบนี้แต่ว่าไม่มีชาติไหนกล้าให้เขาเลยนะครับเพราะกะล่อนปิ้นป้อนไปวันๆจะพูดอะไรไปเนี่ยตีข่าว fake news เอาไว้ก่อนแล้วก็ใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามป้ายสีฝ่ายตรงข้ามแบบนี้เอาไว้ก่อนซึ่งไม่มีเพียงแค่นี้กับสหรัฐอเมริกานะครับเราก็จะมีการหารือในด้านการ support เทคโนโลยีด้านการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นระบบโดรนครับระบบต่อต้านโดรนรวมถึงการข่าวกรองและก็อาวุธยิงสนับสนุนด้วยเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและก็อธิปไตยจากการรุกรานของฝั่งตรงข้ามในขณะเดียวกันเนี่ยไทยเราก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ด้วยครับที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะและก็หวังที่จะได้เห็นความร่วมมือของทุกฝ่ายเพื่อเสถียรภาพของภูมิภาคในอนาคตด้วยเป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับสำหรับเรื่องราวทางการทูตและก็แน่นอนว่าในตอนนี้การที่สหรัฐมั่นใจและให้งบประมาณแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ต่างชาติคณะ AOT ผู้ช่วยทูตทหารต่างๆที่อยู่ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นพ้องตรงกันได้นะครับขนาดไทยเราถล่มเขมรมากมายขนาดนี้ยับเยินขนาดนี้นะแต่ทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงยังมาช่วยสนับสนุนไทยเราอยู่กับงบประมาณทางทหารนะครับซึ่งมันก็อาจจะตีความไปได้เลยว่าเฮ้ยไทยเราอยู่ในกฎกติกานะอยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศนะที่ได้รับการยอมรับจากฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องยืดอกรับเอาไว้ก่อนครับเขมรไม่มีแบบนี้แล้วน่าจะมีไม่กี่ชาติที่เปิดหน้าสนับสนุนไทยเรานะครับถึงแม้ว่าอเมริกาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยอาจจะไม่ได้เต็มร้อยกับไทยเรา 100% เต็มแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็พอมีความเชื่อใจเอาไว้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีผลประโยชน์ก็ตามแต่เชื่อเถอะว่าทุกชาติที่เข้ามาเนี่ยมีผลประโยชน์อย่างแน่นอนโดยเฉพาะเขมรทุกชาติที่เข้าไปหาเขมรเนี่ยเขามีผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับเขมรก็เตรียมรับแรงกระแทกให้ดีถ้าเกิดยังยั่วยุยังไม่เลิกแบบนี้อนาคตรอบที่3มันอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้เพราะเราเองก็เตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์อยู่แล้วไม่ว่าจะมารูปแบบไหนเราก็พร้อมตอบโต้ทันทีซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันหลังจากนี้กับความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนแว่วๆมานะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ในฝั่งเขมรกับลาวเนี่ยเหมือนจะมีความตึงเพราะมันมีการเปิดภาพออกมาว่าเขมรก็มีการล้ำแดนลาวไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าลาวขนอาวุธไปฝึกเนี่ยขอให้ผ่านไปด้วยดีครับแต่ถ้าเกิดไปตีเขมรเนี่ยก็เอาให้สุดนะสำหรับลาวจัดการเขมรแบบให้สิ้นซากไปเลยคงต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกันกับสถานการณ์แบบนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย